มาดูนะครับหนุ่มบ้านฉาง ริเริ่มทำโครงการส่งศพผู้เสียชีวิตฟรีกับภูมิลำเนานะครับ ซึ่งเป็นนะครับโครงการที่ก่อเกิดนะครับประโยชน์สำหรับชุมชนท้องถิ่นอำเภอบ้านฉางของเราอีกด้วย ที่สำนักงานโครงการส่งศพผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศ ริมถนนตัดใหม่สายบุรพาพัฒน์นะครับ ท้องที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉาง ผู้สื่อข่าวได้พบกับนายจักริดแต่งตั้งนะครับ ผู้ก่อตั้งสมาคมใจถึงพึ่งได้นะครับ คนไทยไม่ทิ้งกัน หรือโครงการส่งศพผู้เสียชีวิตทั่วประเทศ ที่ได้ช่วยเหลือส่งศพให้ถึงบ้านพักทันทีที่ร้องขอนะครับ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และถ้ามีการขอรับสนับสนุนนะครับโลงศพทางทีมก็จะส่งให้ฟรีเหมือนกัน โดยนายจักริดหรือปอนได้เล่าว่า
แรงบันดาลใจมันไม่มีพี่แต่ว่า อ่า มันจะใช้คำว่ายังไงพี่
กลับใจดีกว่าไหม
มัน
<laughs> จาก จากที่เราเคยหากินจากทางนี้นะ
ใช่มันมันกลายเป็นว่า เราเราช่วยเหลือประชาชนมามาในในในด้านของงานกู้ภัยนะครับช่วยเหลือในงานด้านงานกู้ภัยมาโดยตลอดเนี่ยเราช่วยเหลือเขาแล้วแต่ว่าเราไปซ้ำเติมเขาอีกทีหนึ่งโดยที่ว่าเราไปหากินบนบนความทุกข์เขาอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของผมเลยเนี่ยมันคือเคสแรกของผมก็คือ เราได้ไปช่วยเหลือเขาเนี่ยพี่ไป ไปช่วยเหลือจากที่ในอุบัติเหตุเสร็จนะครับพอช่วยเหลือจากอุบัติเหตุเสร็จเขาเสียชีวิตเราก็มีการไปติดต่อเหมือนหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาทจากจังหวัดนี้นะไปจังหวัดนี้นะครับขอลงหนึ่งใบผมมีให้เลย พี่ไปกับผมไหมญาติก็ด้วยที่ว่าในช่วงนั้นน่ะเขาคิดอะไรไม่ได้แล้วแล้วทีนี้วันที่ จะไปรับศพเนี่ยก็ผมก็เดินทางไปปกตินะครับรอเอารถจอดเทียบข้างห้องรับศพกำลังยกศพขึ้นรถมันก็ยังมีรถอ่ารถเงินกู้นะครับ ขับเข้ามาจอดแล้วก็เดินลงมาเอาเงินให้ทางอ่าเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับแม่คนนี้เขาเสียลูกชายเขาไปด้วยอุบัติเหตุเขายื่นเงินนะให้แม่ของผู้เสียชีวิตเนี้ยจำนวนยังไม่ตอนนั้นผมยังไม่รู้จำนวนนะครับผมก็เลย เขาทำอะไรกันผมก็เลยเดินเข้าไปหาถามว่าแม่ครับทำอะไรเขาบอกว่าแม่กำลังกู้เงิน เพื่อที่จะเอาให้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 ผมเนี่ยเป็นเป็นค่าจ้างในการส่งศพผมก็บอกแม่กู้มาเท่าไหร่บอกหมื่นสองพอดีกับที่ผมเรียกไปนะครับแล้วเขาคิดยังไงดอกรายวัน วันละร้อยยี่อ่า ดอกร้อยยี่นะครับก็คือเอ่อกู้ดอกรายวันกับอ่าวันละร้อยยี่ไอเป็นดอกร้อยยี่นะครับ
น่าจะ
เอ้ยโดยที่ว่าเราเราหากินทางนี้มาตลอดเราไม่เคยจะไปสนใจเลยนะว่าก็ยังไงเขาก็ต้องไปเขาไม่มีรถที่จะไปส่งหรอกเออ
ยังไงเขาเขาต้องหาตังค์จ่ายอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ตรงนั้นเลยที่ว่าเฮ้ยเขาจะไปหาเงินจากตรงไหนมาจ่ายเราวะเฮ้ยเขามีเงินหรือเปล่า
ต้นทุน นอกจากนี้แล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่ส่งฟรีมาหนึ่งปีกว่า เก้าร้อย ศพทั่วประเทศจากแต่ก่อนมีรถคันเดียวตอนนี้มีผู้เข้าร่วมส่งศพไร้ญาติหรือผู้ป่วยไร้ญาติกลับบ้านเกิดจำนวนสี่คัน พร้อมกับมีสมาชิกที่มีจิตกุศลอีกหลายคนซึ่งทุกคนจะช่วยกันโดยไม่มีค่าแรงใดๆทั้งสิ้นและยังมีเจ้าสัวรายใหญ่นะครับติดต่อขอเข้าร่วมเป็นสะพานบุญในโครงการนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการให้โครงการช่วยส่งศพฟรีสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า ปอนหรือเข้าไปดูที่ เฟซบุ๊ก โครงการส่งศพฟรีทั่วประเทศได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทีมข่าวชุมชนบ้านฉางเพื่อท่านจะไม่พลาดประเด็นที่เป็นสาระนะครับที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนอำเภอบ้านฉางของเรานะครับซึ่งทีมข่าวได้ติดตามให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฉางและผู้ที่นะครับติดตามในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆได้รับทราบอย่างแท้จริงและเชื่อถือได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและพบกันใหม่ในประเด็นน่าสนใจครั้งต่อไปครับ